2 3
โอเคทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันใน map
โอเคทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในแมปวาดรูป
วันนี้ map วาดรูปเรามา
นะทุกคน มากันสองคนนะทุกคน
สองคนนะทุกคนวันนี้พี่เปาอยู่บ้านเราอยู่ข้างนอกตอนนี้ ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมเรามาอัดคลิปกันข้างนอกเนี่ยมีเสียงรถด้วยทุกคนอาจจะได้ยิน แต่มันก็ไม่น่าจะแบบลดเสียงคลิปของเรานะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น
โอเค
Roblox map วาดรูป
นี่เข้ามาแล้ว
กับโอปอกัน
วันที่ 9มันโดน พี่เดียพี่เดีย
ทุกคนนี่ไม่ใช่ซีรีส์ใหม่นะก็คือแบบซีรีส์แบบ
เดียทำไมเดินแบบเนี้ยเดินออกมาไกลเลย
ฮะ โอปอเน็ต lag ทุกคน
Oh my god
ทุกคนโอปอเขาเน็ต lag มากตอนนี้
โอ้ย เจ้ากระสือ
ทุกคนนี่ไม่ใช่ซีรีส์ใหม่นะก็คือแบบเราทำกับ aungpao สองคนเป็น Roblox aungpao สองคนและนี่ไม่ใช่โอปอสองคนนะ
เฮ้ย
คือ
เดียเขาไม่วาดอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นซีรีส์ทั่วไปเลยทุกคนก็คือ
เขาไม่วาดอะไรอ่ะ
ไหนมันอ่านยากจริงโอปอเขาอ่านไม่ไหวหรอกอันนี้มนุษย์หิมะ
มนุษย์เหมะ
ภาษาอังกฤษเขาแปลว่าอะไร snowman ป่ะเดี๋ยวตั้งค่าเป็นอังกฤษก่อน
Snowman
ภาษาไทยแล้ว lag ทุกคน อันนี้ไม่รู้เป็นเครื่องเราเครื่องเดียวป่ะนี่ไง snowman จริงด้วยแค่ว่ามนุษย์หิมะ บางทีในแปลไทยมันอาจจะแบบแปลผิดพลาดนิดหน่อยตอนนั้นเคยเป็นเลยแต่ขอไม่บอกแล้วกันว่าคำศัพท์อะไรที่ตอนนั้นมันแปลแล้วมันแบบเป็นอีกคำหนึ่งอะคือมันสะกดคล้ายกันไงเดี๋ยวถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวมีปัญหา เราจะวาดเป็นตรงนี้ ทุกคนโอปอเขาใช้ปากกา
ใช้ปากกาขนาดไฟ
อันของ iPad เขาวาดอัดคลิปยังโอปอ
ไปแล้ว
โอเคเขาก็อัดอยู่นะ
นี่ไง
โอเคมาเขาให้วาดมนุษย์หิมะแล้วก็วาดมนุษย์หิมะตามเขาโอเคสีนี้ไม่ได้อะ
ถ้าเราวาดอย่างอื่นอ่ะ
ย้อนกลับวาดอย่างอื่นคนเขาก็ไม่ให้คะแนนเดียวปอเขาก็แบบดูจากความเหมือนก่อนว่าใครวาดเหมือนสุดแต่พี่ระดับแบบสีเขียวอมฟ้าแล้วนะเล่นมานานแล้วด้วยเล่นมาบ่อยมากเพราะฉะนั้นไม่มีทางแพ้โอปอหรอก
แน่ใจหรือ
หน้าแบบมืดๆวนๆไว้ก่อนทุกคนอยากรู้ว่าโอปอวาดภาพอะไรก็ไปดูในมุมมองเขาได้แต่เราไม่สะดวกให้ทุกคนแบบดูแบบสองหน้าจอนะแบบมุมมองของโอปอเป็นไงอ่ะคือเรารวมคลิปไม่เป็นถ้าอยากดูมุมมองเขาไปดูที่ช่องเขาได้เลยเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวพี่เดียวก็ได้ดูตอนให้คะแนนเลย
ใช่เราก็ได้ดูตอนง่ายกันแต่ใครอยากดูตอนโอปอวาดก็ไปดูช่องเขาเขาก็อัดเหมือนกันคลิปเนี้ย
เย้ได้แล้ว
จริงๆโอปอเคยอัดคลิปนี้แบบคนเดียวไปนะแบบเล่นคนเดียวเหมือนคลิปนั้นอะโอปอกับพี่เดียวเขาหาเสียงเดียวกันแล้วว่าคลิปนั้นมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็เลยมันจะไม่ได้ลงให้ดูแต่จะลงในช่องโอปอให้โอปอไปดูนะ
snowman
ไปดูในช่องโอปอแล้วกันคลิปนั้นอะ
โอ้ยยุงดูดเลือดอีกแล้ว
ทุกคนยุงกัดโอปอตอนนี้
เลือดหอมกันเลย
ไม่แน่ใจ
แล้วเลือดหวานนั่นแหละ
โอ้โห snowman พี่กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย
ไหน
กระดุมหิมะแล้วกันไม่เหมือนใคร ใครที่ก๊อปกระดุมหิมะมาจากเขานะเดี๋ยวจะให้ดาวเดียวเลยคอยดู มีเอฟเฟกต์หิมะตกด้วย
ทำไมอ่ะเขาก็ไม่รู้นะว่าพี่เดียววาดแบบนั้น
ไม่ต้องขอเติมพื้นหลังก่อนพื้นหลังสีอะไรดี
ใกล้จะไม่ทันละ
สีน้ำเงินแล้วกัน
ขออีกนิดนึงแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวตรงนี้เป็นน้ำแข็งสีฟ้าเดี๋ยวขอสีขาวก่อนไปนึง สีน้ำเงินสีน้ำเงิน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 อยู่นี่น้ำเงินโอเค ผมว่าจะกบกันได้
เฮ้ยใกล้จะไม่ทัน
เฮ้ย10 วิเหรอโอ้โหเดี๋ยวคนมันยังไม่ได้เตรียมตัวเลยหาสีไม่ได้ อะ พื้นหิมะไม่ต้องเติมแล้วกันเติมแค่พื้นน้ำแข็งพอ ประมาณนี้แหละ
เกือบไม่ทัน
โอ้พี่นี่ไม่ทันแล้ว จนกว่าจะคิดว่าเราวาดรูปไม่สวยเฮ้ยมีคนไทยด้วย
คนไทยให้3แล้วกัน
2 เพ2
ทำไม
ก็
มันก็สวยอยู่นะเหมือน snowman อยู่ใส่ผ้าพันคอนะ
น่า ความคิดเห็นเราไม่เหมือนกันโอปอ เดี๋ยว
ตัวอะไรนี่
เพ3อันนี้สวยดี
สวยสอง
แต่ถ้าเติมพื้นหลังด้วยเดี๋ยวให้เยอะกว่านี้
มันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ snowman ไง
น่า เขาน่าจะว่าเราให้ทัน
อันนี้ของพี่เองแหละให้กี่คะแนนก็เชิญเลย
ร้องเพลงได้ปะ
เฮ้ยอย่าร้องนะห้ามร้องเด็ดขาด
มันมาจากการ์ตูนอะ
ห้ามร้องห้ามร้องยังไงก็ห้ามร้อง
ก็ได้
อันนี้สวยนี่ให้4เลย เฮ้ยเราหลงไม่เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟคนเก่งปะเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีก่อนดู leaderboard ปะ มันไม่ได้บอกนี่ว่าใครได้อะไร หรือว่าเกมนี้ rank มันต้องดูจากตรง
อุ้ยน่ารัก
อันนี้ให้3น่ารัก
บอกได้นะว่ามันเหมือนตัวอะไร
ให้3เพราะความน่ารักโอ้พอ
น่านะ
พี่เปาเขายังไม่เห็นนี่เลยนะ
อุ้ย ของหนู
อันนี้ของปอใช่ไหมให้4
ใช่ ทำไมอ่ะ
สวยดีให้4ไม่ได้เข้าข้างนะทุกคนเคยให้4จริงๆแต่ตอนที่เล่นนอกรอบเราก็ให้เขาแบบให้3ให้2บางครั้งตามความเหมาะสมมาทุกคน ให้4เหมือนกันเลยนะสวย
หนูให้2
เราไม่ได้เลือกเข้าข้างใครเลยนะทุกคน อย่ามาคอมเมนต์ด่าเราในคลิปนะด่าทอเราในคลิป ด่าได้แต่ขออย่าแรงเกิน
ตัวอะไรอ่ะ ให้2ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรให้2ให้1พอไม่รู้ดูไม่ออก หิมะเหรอทำไมหิมะสีเข้มจัง
หนูดูเข้าใจอยู่ก็คือแขนน่ะมันเหมือน snowman
ให้1พอให้1พอวาดไม่ค่อยดูเรื่องเท่าไหร่
โอ้
เพื่อนชนะไปเต็มๆไปดู rank หน่อยสิพวกเอง rank เท่าไหร่กันไม่ดิพวกเธอ rank เท่าไหร่กันทำไมวาดรูปสวยจัง คนไทยได้ที่2
โอ๊ย มันไม่
เฮ้ยทำไมพี่ได้ดาวต่ำสุดเลยอ่ะ เออ ก็ไม่เป็นไรดาวต่ำสุด <laughs> โอ้เข้ามามันก็วาดไม่ทันหรอก
พี่เดียได้ทำอะไรที่ไหนอ่ะ
โอปอหันมาเลยดิทุกคนเรามาดู skin โอปอกันเพราะเราเพิ่งเห็น skin โอปอไปแค่ครั้งเดียวเอง เขาเป็น บิลลี่ที่แต่งสีชมพูขึ้นมา
กาแมนกาแมน กามนุษย์มนุษย์กา
อุ้ยแต่ละคนก็ระดับแบบยังไม่ค่อยสูงเท่าเราเลยนะเรารู้สึกอายเลยเล่นมาเก่งกว่าเขาแล้วแบบ
พี่เดียพี่เดีย พี่เดียพี่เดีย
ฮะ
ดูพี่เดียพี่เดียลำดับเท่าไหร่เมื่อกี้
ลำดับโลเขาปอ
ลำดับล่างเลยเหรอ
ยูนิคอร์นโอ้โหโจทย์นี้อีกแล้วจำได้ว่าตอนที่เล่นมาตั้งแต่ตอนเช้าก็แบบได้ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นนี่คือแบบโผล่มาบ่อยมากเลย
อยู่นครยากเลยนะ
พี่ว่าเป็นอะไรแล้วกันตามที่เห็นในการ์ตูนแล้วกันแต่ไม่บอกหรอกเรื่องอะไร
ใครๆก็รู้อ่ะ ดูมาตอนเด็ก
นี่วาดมาดึง มันเหมือนตัวอะไรทุกคน เดี๋ยววาดตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ออก โอเค
ใครจะไม่บอกเขาก็ทายถูกอยู่ดี
เออรู้แล้วนะเขาก็ได้ถูกนะเนี้ย โอเคเขาขอ เขาสีนี้พอเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ยอมขอแก้มือก่อนเมื่อกี้ที่ได้อันดับโลเนี่ย เขาใหญ่ไปหน่อยไม่เป็นไรหรอก
แต่ตัวเองบอกว่าเก่งนะ
โอ้ยก็เก่งเวลาอัดคลิปมันแหลกอะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอัดคลิปหรือเป็นเพราะ เราอยู่นอกบ้านกันนะ เดี๋ยวเติมแววตาไปด้วย ความน่ารักอาจจะทำให้คนโหวตให้เรา
โอ้เส้นใหญ่กันไหม
เดี๋ยว แบบนี้ประมาณนี้พอ ส่วนตัวก็ สีลุ้งแล้วกันตรงนี้เส้นผมก็สีลุ้ง ก๊อปโอปอมาเล่นแต่เมื่อเช้าเนี่ยทุกคนตอนเมื่อเช้าโอปอเวลาเขาวาดเขาก็วาดเส้นผมสีลุ้งนะ แบบเนี้ย ไม่รู้เขาวาดตามตัวละครอะไรหรือเปล่าแต่เราจะวาดตาม แต่เราจะพยายามไม่วาดอะไรที่มันนอกเรื่องแล้วกันนะทุกคน ไม่วาด Easter egg ด้วย เอ้ยเอาโอเคกลับมาใหม่ก่อนกลับมาก่อน เอาไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวระบายสีส้มใหม่ก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่เราวาดเสร็จนะ โอเคทุกคนนี่เราวาดตามโอปอเมื่อเช้าเลยนะ คือตอนโอปอเมื่อเช้าเขาก็วาดแบบแนวนี้เลยเดี๋ยวเติมสีชมพูไปตรงแก้มด้วย แก้มสีชมพู
นี่จะก๊อปหนูอ่ะ
เอ้าไม่ได้ก๊อปเลยไม่ได้ดูหน้าจอกันด้วยแต่ก๊อปหนูตอนเมื่อเช้าเนี้ยก๊อปจริงๆคือโอปอเขาวาดแบบเป็นแบบนี้เลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเติมพื้นหลังมาเฮ้ยโอปอปิดเสียงอัดคลิปยังไงไม่ปิดเสียงเนี่ย อัดคลิปยังไงไม่ปิดเสียงคุณโอปอ โอ้ย
แล้วค่อยไป
ไม่ทันแล้ว
ช่างมัน
พี่บอกหนูแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ แล้วเสียงมันเข้าคลิปพี่ไหมเนี่ย ไม่บอกบอกไม่ปิดเสียงเอาพี่เสร็จแล้วเอาแค่นี้แหละพอแล้วก็เอาหน้าจอ
โอ้ยไม่เสร็จ
โอเคไม่เป็นไร
ยังไม่เสร็จเลย
คลิปนี้เป็นอาจจะเป็นคลิปที่สอง
มีของใครบ้างก็มา
สาม
บอกกันเลยนะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองที่เราติดลิขสิทธิ์
โอ้ยอันนี้สาม เหมือนแมวอ่ะมันเหมือนแมว
ไม่รู้เพลงมีลิขสิทธิ์ปะเนี่ย โอ้ปอเอ้ย อันนี้ของพี่ เขาจะโหวตได้กี่คะแนนกัน
แม่ เบียร์
ฮะ ลืมเติมอะไรปะ รู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่าง
ลืมเติมจมูกน้อง
จมูกพี่ก็เติมไปแล้วไงเป็นเส้นน่ะ
ไม่
มาลงสี
เริ่มเติมรูจมูกน้อง
อันนี้ก็ก๊อปปี้มาปะเนี่ย เออเหมือนแต่ละ
ไม่หนูยังไม่ดูเลยพี่เดีย
ให้สามให้สามพอ
ลืมเติมรูจมูกน้อง
ไม่ได้แก้แค้นนะทุกคนที่แบบโหวตให้เราน้อยอะได้11 ดาวโอ้โหอะไรเนี่ย ให้2พอ
อะไรอ่ะ
เขาอยู่ตรงไหนยังมองไม่เห็นเลย แล้วมันทำอะไรอยู่อะ
มันกำลังกินน้ำมั้ง
เออ
อ๋อ
เอา
ค้าง
ค้าง
ค้างเหมือนกัน
โอเครีบรีบทรีบท
ของหนูค้างเหมือนนี่เดียว
ให้สองให้สอง โอเคคลิปไม่ได้ค้างนะทุกคนแต่เน็ตเครื่องเราค้าง
ให้สอง ให้สองดาว ให้สามเหมือนกัน อันที่อยู่ด้านหลังเขาน่าจะลบไม่เป็นอ่ะก็เลยวาดทับไปเลย
อันนี้ให้4สวยดีน่าจะได้ที่1แต่ถ้าเติมพื้นหลังให้5เลยเอาจริง
สามสาม
พื้นหลังมันเติมได้นะทุกคนมันไม่ต้องใช้ถังสีแบบอะไรขนาดนั้นหรอก โอ้โหอันนี้ยูนิคอร์นหรือตัวอะไรเนี่ย2พอ
ให้แค่หนึ่ง
วาดดูไม่มุ้งมิ้งเลย
ให้หนึ่ง
ให้2ให้2ให้1ก็ใจร้ายเกินไปเดี๋ยวเขาก็ให้พี่น้อยอีกอะให้หนูน้อยด้วย ไหน เค
เย้ติดลำดับ
อุ้ยติด3อ้าวอันนี้ของโอปอยเหรอ ของโอปอเหรอ
ใช่
เออโอเค โอ้ของโอปอ
แล้วติดลำดับสองไว้
ของโอปอน่าจะให้4คะแนนไปเลยให้แค่2ถ้าว่าเป็นของโอปอป่านนี้ให้4ดาวไปแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นทุกคนเรายุติธรรมที่สุด เนี่ยไม่งั้นเราคงไม่มาถึงแบบระดับสีเขียวอมฟ้าหรอกนะ
ไว้ได้ลำดับที่สองไว้โดยได้ลำดับที่สามเลยว่าก็เก่งเลย
ที่อย่างชวนพี่เปามาเล่นแบบนี้ดีกว่าเอามาเล่นกับ aungpao 2คนเหมือนเดิม เป็นซีรีส์เล่น Roblox กับ aungpao ที่ดู รู้สึกว่าจะ hardcore สำหรับ aungpao มากที่สุดแล้ว เขาถนัดแนวต่อสู้ร้อยเขามาเล่นแบบแนววาดรูป อะไรอะไดโนเสาร์เหรอ
แต่โอ้ยสัตว์ที่สูญพันธุ์แล้ว
พี่ว่าไดโนเสาร์สีดำแล้วกันเพราะมันมีหลายสี
เขาชอบเอาอันที่หนูวาดไม่เป็นอะมาหนูวาดไดโนเสาร์ไม่เป็น
เออทำไมตอนเล่นเมื่อเช้าเราได้โจทย์อะไรบ้างนะเราได้โจทย์แอปเปิลแล้วก็ได้โจทย์อะไร ไอแอปเปิลเนี่ยรถไฟอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ เหลืออะไร อีโมจิอันนี้จะมาบ่อยมากทุกคน ไม่แน่มันอาจจะโผล่มาในคลิปเราก็ได้ ว่าไดโนเสาร์แบบ
มันก็เหมือนนะ
ไม่เหมือนเลยมันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เดี๋ยวหนูขอวาดเส้นก่อนว่าเส้นแล้วตกแต่งมันอาจจะเหมือนก็ได้
โอ้ยยิ่งไม่เหมือนเลย พี่ว่าเป็นไดโนเสาร์คอยาวจบ
พี่นาน่าจะสวยกว่าหนูนะ
ไม่วาดและทีเล็กเนี่ย ไดโนเสาร์กินเนื้อวาดยากทุกคนขอไม่วาดแล้วกันตัวนั้นนะ
โอ้ไม่สวยเลยอ่ะใครคิดว่าสวยกดหนึ่งใครคิดว่าไม่สวยกดสอง ไดโนเสาร์
งดออกเสียงโอปอพี่งดออกเสียงนะ
ทำไมอ่ะ
พี่จะไปออกเสียงให้หนูในนี้ไงในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในผลโหวตอ่ะรอบโหวต โอเคเดี๋ยวก่อนเราจะตัดคลิปไปตอนที่วาดเสร็จโอเคทุกคนมันดูหลอนแปลกๆนะ ไม่แปลกหรอกทุกคนเพราะนี่ช่วงนี้มันช่วงฮาโลวีนใช่ไหมวันที่อะไรอ่ะวันนี้วันที่ที่เราอัดคือวันที่20กว่าๆนี่แหละ ก็เป็นช่วงฮาโลวีนและใกล้แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอปอว่าซะแบบ โอเค มาเรามาดูกันว่าของเขาจะได้อันดับที่เท่าไหร่เราจะได้อันดับที่เท่าไหร่
ว่าจะ
อะไรเนี่ย ให้สองพออีกแล้วมันก็รู้ว่าเป็นไดโนเสาร์สีเขียว โอของโอปอมันเนี่ยพี่เห็นของโอปอ
อ้าวดูให้
แวบๆเขียวๆเนี่ย โอเคไม่ใช่ของหนูนะแล้วหนูให้กี่ดาวเนี่ย
หนูให้หนึ่งดาว
พี่ให้สองอะไม่อยากใจร้ายพอถ้าว่ารู้เรื่องต่ำสุดให้สอง
โอ้ยเน็ต
ให้สี่จ้ะถ้าเติมพื้นหลังสีสวยกว่านี้
พี่เดียวดูเน็ตหนูดิกาก
เออใช่เน็ตโอปอใช้เน็ตอะไรต้องใช้เน็ตที่พี่ใช้นะมันถึงจะดี
ไม่เสียเก็บ ว่าอันนี้สวยให้สีเลย สวยมาก มากมากเลย
มีอะไรจะบอกโอปอนั่นของพี่ อ้าวเปลี่ยนใจไม่ทัน โอเคทุกคนเราต้องห้ามบอกว่าของใครไม่งั้นจะเป็นการโกงแล้วก็ทุจริตกันเกิดขึ้น
พี่เมื่อกี้พี่เดียวดูหน้าจอหนูอะ
เอ้าอาร์พี่ลืมไปแล้วของหนูเป็นไดโนเสาร์อะไรหน้าอะไรเขียวๆวาดพี่เวอร์ชันไดโนเสาร์เหรอ อะไรเนี่ย
ของหนู
ของหนูอ่ะ
<laughs>
ของหนูพี่ไม่สนให้สอ
ใช่ของหนู
งสถานเดียว
ของหนู
ไม่สนให้สองสถานเดียวเลย โอเค อ่ะอันนี้พี่ให้
วันนี้ไม่ใช่ของหนู
สาม ให้สี่ดีกว่า
อันนั้นมันวาดง่ายนะ
ให้สามแล้วกัน
มันวาดง่ายมัน
ให้สี่อ่ะมันน่ารักอ่ะอันนี้น่ารักดีแต่สีเขียวๆด้วย ของพี่คือแบบไดโนเสาร์เละเลยอะไรเนี่ย ให้สามให้สามสวยดี รูปเมื่อกี้น่ารักจริงๆไม่ได้เป็นของโอปอหรอกนะ
จุดชนะคืออ้าว
น่านไงอ้าวอ้าวไอโนวันนี่คือใครเนี่ย ไม่มีเหรอ หรือว่าได้อันดับเท่ากัน
ไม่มี โนวันนี่
โอเคลำดับที่4 5 6นี่คือได้ดาวเท่ากันนะเพราะฉะนั้นพี่กับโอปอเท่ากัน
หนูลำดับ
พี่กับโอปอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งคือเท่ากัน เพราะฉะนั้น
ที่จริงอันนั้นของหนูอันที่จะบอกว่าน่ารักอ่ะอันนั้นของหนู
อย่าได้ใจปะ เออพี่รู้ตั้งนานแล้วนะ
จริงอ่ะ
<laughs> อะไร
พี่เดียวดูหน้าจอหนูว่าหนูไม่เล่นด้วยหรอก
อ้าวไม่เล่นเอาก็ไม่ดูก็ได้
ไอเตี่ย
ขอดูหน้าจะชัดหน่อยดิอยากรู้มันกระพริบตาได้จริงปะ
คาปิตาได้จริงเห็นไหมเมื่อกี้พอติปตาทุกคนเห็นปะ
เนี่ยยิ้มได้ด้วยเนี่ย
นี่ครับปิตาครับปิตา
ยิ้มหวานเลย แล้วเมื่อกี้เหมือนมีคนแต่งตัวเป็นบิลลี่ได้แต่จะ เป็นบิลลี่ที่ไม่ค่อยเข้าแบบ
ว้ายเหยียบเต้า
ไม่ค่อยเหมือนของหนูเท่าไหร่ วัดอะไรหนาวๆเหรอของหนูมันอ่านว่าอะไร
อะไรอ่ะ มันอ่านว่ายอยักษ์แล้วก็
เย็น
หนัก
แสดงว่าต้องวาดอะไรที่มันหนาวเย็นแน่เลยพี่วาดหิมะจบ เดี๋ยวเติม background ก่อน
เย็นเหรอ
ไม่เอา background สีน้ำเงิน แล้วค่อยไล่มาฟ้า
ได้เลย
ซึ่งเรื่องวาดอะไรเย็นๆนี่คือแบบ
น้องขอว่าเหมือนที่เดียวแล้วกัน
ที่เฉพาะ เฮ้ยโอปออย่ากก๊อปพี่นะ
หนูไม่กบเลยเราแค่อยากเริ่มแต่แค่
เฮ้ยทำไมสีมันแปลกๆ
อยาก คิดเห็นเหมือนที่เดียคิดเห็นเหมือนที่เดียแหละอาจจะไม่เหมือนที่เดียก็ได้
ทุกคนทำไมสีปรับยากจังอ่ะ โอ้ยเล่นบนโทรศัพท์สีปรับยากมากทุกคน โอเคเดี๋ยวก็ตัดไปตอนวาดรูปเสร็จโอเคทุกคนเราประมาณนี้แหละไอคอนความหนาว
เสร็จแล้ว
สวยอยู่แต่ก็ไม่ได้สวยมาก ทันไหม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  เออไม่ทันไปแค่เนี้ย
เสร็จแล้ว
โอเค ประมาณนี้นะเอาค้าง
ค้างเหมือนกัน แล้วค้างนานด้วย
นี่ อารมณ์ความหนาวนะแต่เราอยู่ในอากาศแบบกลางแจ้งร้อนๆไงทุกคน อ่ะได้อยู่
ให้สาไอ้สอง
ให้สี่ ให้สามให้สามเอ้าให้สี่ก็ได้
โอ้ยเจ็บ อะไรอ่ะ
มันดูไม่มีสีแห่งความหนาวเลยนะพี่ให้สองพอ
ที่ของความหนามันเป็นสีฟ้าสีม่วงสีเขียวไม่ใช่หรอ น้อยหนึ่ง
เสียงเครื่องบินบินผ่าน มันนี้ให้สาม
อันนี้น้ำแข็งให้สอง
ให้สาม อย่างไรก็พอรู้ว่ามันแบบอยู่ในตู้เย็นป้าอะไรประมาณเนี้ย
จิ้ม
พี่เข้าถึงอารมณ์ไงอันนี้ของพี่เอ้ยทำไมสีมันเพี้ยนน่ะทุกคน
ให้สามทำไมอ่ะ
พี่ว่าสีขาวทำไมมันกลายเป็นสีเทาเฉยเลยก้อนหิมะเนี่ย
ใครจะไปรู้
เออไม่แน่คนอาจจะให้พี่เยอะๆก็ได้ เพราะความผิดพลาดเนี้ย เฮ้ยนี่ให้ห้าเลยสวย
สี่สาม ปกติหนูจะ
พี่ให้ห้าพี่ให้ห้าเลยนี้สวยมาก
พี่ก้าเมนเล่นสกูตเตอร์
โอเค
ของหนู
ให้สี่ให้สาม
อะไรอ่ะ
สวยอยู่ให้สี่แล้วกัน
อ๋อไม่ใช่ของหนูอันเนี้ย
ให้สามให้สี่สี่
ไม่ใช่ของเฮ้ยเดี๋ยวจะดูหน้าจอคนอื่น
เอา
ชอบดูหน้าจอคนอื่น
โอปอรู้แล้วทุกคนโอเคอันนี้ให้สี่ให้สามให้สามให้สาม
หนูไม่นั่งไกลพี่เดีย
เอ้าไม่นั่งใกล้แล้วคลิปเสียมันจะเข้าไหมล่ะเอาไม่ดูแล้วก็ได้
พี่เดียชอบดูชอบโกหก
ก็อย่าบอกนะว่าพี่อันดับสุดท้ายเลย ใช่ไหม เฮ้ยไม่สุดท้ายเสมอไปนะอันดับสี่
ทำไมหนูลำดับสุดท้ายเลยอ่ะ
เออไม่รู้
ทางที่ว่าสวยด้วยซ้ำอ่ะ
เปลี่ยนเซิร์ฟดูไหม
เออเพื่อนครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมันจะจบคลิปละ
เกลียดคนที่นี่ เกลียดคนที่นี่
มัน จะจบคลิปแล้วปะ
นั่นหนูเกลียดคนที่นี่
รออีกรอบนึงแล้วกันแล้วค่อยเปลี่ยน
วันที่9แมน หนูเจอเพื่อนสาวที่9แมนด้วยค่ะพี่ผมพี่เดียวหนูเจอ สาวที่9แมนด้วย
เราน่าจะแต่งตัวแปลกๆเหมือนคนอื่นบ้างนะเราแต่งตัวแบบสแนวเดิมมาหลายวันแล้ว
หนู
พี่เปาก็เปลี่ยนเป็นกล้วยโอปอก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่แล้วน่ะ
ที่กลาง แมน
ไอ้วาดงูวาดงู
งู
วาดงูได้เลย เหมือนงูเคยวาดหลายครั้งแล้วอะ
ไม่นะงูเราเพิ่งวาดเอง
พี่วาดงูแบบนี้แล้วกัน หวังว่าจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้ ทุกคนเราวาดงูหรือว่าวาดไอ้เกมนั้นที่มันเป็นเกมยิงลูกแก้วทุกคน อันนี้บอกได้นะเพราะมันมีหลายเวอร์ชันเลยและชื่อต่างกัน คือแบบอันนี้เป็นหลุมแล้วอันนี้เป็นตัวที่มันปล่อยลูกบอลมาตัวเกมยิงลูกบอลแล้วมันมีตรงกลางเนี่ยเป็นตัวยิงอะใช่ปะ ใช่คล้ายๆกันเลยแต่เราไม่วาดตรงกลางๆหรอกเราจะวาดแค่งูเท่านั้น
โทษ อาจจะตกใจหน่อยนะ
โอเคทุกคน แค่นี้แหละวาดแล้วก็เติมพื้นหลังจบ มีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเติมพื้นหลังให้สีมันสดใสก่อน
เดี๋ยวนี้หนูไปเปิดหน้าแล้วนะเบียร์
ไม่ต้องเปิด ทุกคนเวลาเราเปิดแล้วมันจะกลายเป็นคลิปเด็กแล้วมันจะติดเชื้อนั้นไปสักระยะหนึ่งเลยทุกคน ไม่พูดดีกว่าแต่มันกลายไปจริง เรายังอยากฟังความคิดเห็นทุกคนอยู่เรายังไม่อยากปิดคอมเมนต์ตอนนี้ เขาจะดูออกไหมว่านี่เป็นใบไม้ที่มันทับมันอยู่ วาดใบไม้ก่อน ไม่ใช่ศพเพื่อนมันทุกคนเป็นใบไม้นะ โอเค ตรงนี้เป็นเถาวัลย์แล้วกัน เคพี่เสร็จแล้วพี่ส่งเลย ประมาณนี้แหละส่งแล้วไม่ไหวแล้ว เราจะมาสำรวจแมปกันทุกคน มีลูกบอลด้วย เฮ้ยมันเลือก color แบบนี้ได้เลยเหรอ กี่บาทอ่ะขอดูหน่อยกี่บาทกี่บาทโอ้โห100 Robux เดี๋ยวตังจะไปจ่ายจ้างจ่าย aungpao ทำคลิปเนี่ย Robux ที่จะไปจ้าง aungpao ทำคลิปก็ไม่ค่อยมีแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อน คลิป Roblox อะ aungpao ไม่รู้ว่าจ่ายเขาไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้เรายังไม่เริ่มจ่ายเขานะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ก่อนเผื่อเขาจะให้ใช้ ไม่รู้เขาจะคิดเท่าไหร่ด้วย
เขา
ตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มใช้นะ
อาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่า เขาจะลืมไปแล้วหรือเปล่า
แต่ทำคลิป Minecraft มันมีแววว่าอาจจะใช้
จะลงสีก่อน แล้วก็เติมก้อนเมฆอีกนิดนึง
โอปอบอกรายละเอียดจนพี่นึกภาพได้แล้วเนี่ย
แล้วก็เติมติดหนึ่ง
โอปอวาดงูลอยอยู่บนฟ้าเหรอ
ไม่บอก
เออมีก้อนเมฆด้วยโอปอหลอกพี่มะเนี่ย โอเคมาเรา จะตัดไปตอนไม่ตัดไม่ต้องตัดหรอกมาทุกคนเหลืออีก10 นาทีเอง10 วิเอง โอเค เดี๋ยวรอบนี้จบแล้วพอก่อนแล้วกันพอดี memory ใกล้เต็มแล้ว
หนูยังวาดยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ขออภัยทุกคน เสียงมอไซค์ดังมาก ให้3แล้วกัน
สามเหมือนกัน
ให้3ให้3อ่ะต่อไปมา
ของหนูเหรอ
ให้3ให้3เหมือนกันแบบเมื่อกี้เลย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
คนเดียวกันปะเนี่ย เล่นด้วยกันปะทำไมลายเส้นเหมือนกันหรือว่าคนเดียวกันปะเขาว่าได้เพื่อน อาจจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้ของหนู
ให้4ให้3
อันของหนู
ให้3เหมือนกัน
อันนี้ของหนู นี่ไงงูลอยอยู่บนฟ้า
โอเค งูลอยอยู่บนฟ้าจริงดิอะไรเนี่ย
บอ
ให้1พอไม่ตรงโจทย์
หนึ่ง ทัน
อะไรเนี่ยเรายังดูไม่รู้เรื่องเลยทุกคน
อันเมื่อกี้ของหนูนะ
ถ้าว่าเป็นเส้นเขียวๆนี่ยังพอว่าได้อยู่เส้นเหลืองๆก็ยังรู้อันนี้ของพี่
สวยสามแล้วกัน
โอเค
ข้างในมันยาวจังอะ
เงาดิมันงูมันโตอ่ะ
เงาคืออะไรนะ
ไส้เดือนไส้เดือน
เงาคืออะไร
อันนี้ให้3
ไม่ใช่ของหนู
พี่ให้3เหมือนกันเหมือนรอบนี้ไม่มีใครวาดถูกใจพี่เลย
อันต่อไปอะไร ต่อไปของใคร
มีเขียวกับแดงแล้วก็สีดำมีแค่3สีอันนี้4
นั่นอันนี้ให้สาม
โอ้โหปอเคยให้คนเคยให้4 ดาว5 ดาวคนบ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้
เคมาหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว ใคร
เย้ เย้
เอา พีคเลยพีคเลย
เย้
เอา ของหนูเหรอโอ้
เห็นไหมพี่การหลอก
หลอกพี่อ่ะ เขารีกลยุทธ์มาเล่นกับเราทุกคนโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
โอ้ ไม่เอาอ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าพี่จะได้ที่1ได้ที่4เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะโอปอ เดี๋ยวเจอกันแน
ตรง่นั้นน่ะ
คราวหน้าเจอกันแน่จะหนีไปไหนมาไม่จับซะดีๆทุกคนเขาหนีไปแล้วไปละบายทุกคน
บ๊ายบาย
ไปละ